การหรือต้นสังกัดได้มีการติดต่อกลับมาไหมคะ หรือเพื่อนก็ได้ค่ะ ของโตโน่
โอเควางแผนชีวิตหลังจากนี้ยังไงอะคะโมเริ่มเริ่มคิดหรือยังว่าหลังจากนี้ค่ะ จะจะใช้ชีวิตยังไงต่อ
หลังจากนี้ จริงๆแล้วหนูก็ยัง ยังไม่กล้าพูดอะไร เพราะว่า สภาพจิตใจหนูตอนที่ตอนนี้มันก็ ยังสับสนอยู่ในหลายๆอย่าง ในความเป็นจริง หนูก็ควรที่จะตัดใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปแต่ว่าหนูก็บอกไม่ได้ว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า
เพื่อเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดนะ จริงๆแล้วเมื่อคืนโน่โทรมาหาคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่รับสาย
เพราะว่าคุณพ่อยังไม่พร้อมจะคุย
คุณพ่อไม่รับสายเขามานานแล้ว
พ่อโกรธเขาหรือเปล่าโกรธโตโน่
ไม่ไม่ใช่โกรธนะครอบครัวเรามีสองคน เมื่อมีคนเข้ามา คุณพ่อก็ต้อนรับเมื่อเขาออกไปเขาก็ไม่ใช่คนในครอบครัวคุณพ่อไม่มีอะไรจะคุย ไม่ไม่ได้โกรธ แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกไม่มีอะไรจะคุย
ถ้าเขาติดต่อมาหลังจากนี้โดยการมาหาคุณพ่อเองคุณพ่อจะทำยังไงคะ
ก็ ถ้ามาก็คงจะคุย
ตอนที่เราเคยเคลียร์กัน มันเคยมีช่วงที่เราเคลียร์กันก่อน ที่จะที่ ที่จะหายไปนาน ครั้งนี้ คุณพ่อก็เคยบอกกับโตโน่ว่า คุณพ่อขอบคุณเขาที่ มีช่วงหนึ่งที่เขาก็ ทำหน้าที่ของเขาอย่างสุดความสามารถแล้ว คุณพ่อขอบคุณเขา ที่เขาเคยอยู่เคียงข้างหนูเวลาที่หนูไม่มีใครหรือไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว หนูก็ขอบคุณ เขา ที่ครั้งหนึ่งเวลาหนูแย่หนูเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาอยู่เคียงข้างหนู มันไม่ใช่ครั้งแรกที่หนู จะคิดฆ่าตัวตายแต่มันมีหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เริ่มคบกัน หนูก็โดน หนู หนูก็โดนด่า บอกว่าห่าง หนูก็โดนด่า ในหลาย ๆ ครั้งหนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็นจำเลยสังคม ไปโดยอัตโนมัติ แต่มีครั้งหนึ่งที่ ครั้งที่สองที่เราพยายามกลับมาเพื่อจะปรับความเข้าใจกัน อีกครั้ง หนูก็ยืนยันที่หนูจะบอกเขาว่าหนูขอที่จะสู้ปัญหาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวไปกับเขาเดินหน้าต่อไป แล้วหนูก็ขอโทษเขาในสิ่งที่หนูอาจจะทำผิดไป หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยไม่เข้าใจกัน หนูก็ก้มลงกราบขอขอโทษแม่น้อย แม่น้อยก็บอกว่าขอให้หนูเจริญเจริญ มันก็เหมือนเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันคือการจากกันแล้วหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้ หนูก็กราบขอโทษที่ตักโตโน่ เขาก็บอกให้หนูเดินตามทางพระเจ้าอย่างที่หนูตั้งใจไว้ แต่ทุกครั้งเวลาที่เขาให้ข่าว หนูก็ไม่เคยได้ยินคำว่าหย่าออกมาจากปากเขา ทุกวันนี้ ของเขาก็ยังอยู่ที่เดิมทุกชิ้น หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันคืออะไร คำตอบมันคืออะไร เราเลิกกันแล้วหรือยัง หรือว่า มันคืออะไร หนูสับสน
โมคะเราเคยคิดจะขอคืนดีหรือว่าโทรไปขอโทษหรือกลับอ้อนวอนเขาให้กลับมาไหมคะ
หนูทำแล้วทุกวิถีทาง หนูทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆ มันเป็นเรื่องธรรมดามากของชีวิตคู่ที่มันจะมีการที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าถ้าเราผ่านในช่วง ช่วงแรก ถือว่าเป็นมรสุมหนัก หนูว่าหนักกว่าช่วงไหนๆ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ได้หนักเท่าช่วงแรก แต่หนูก็พยายามบอกเขาว่าหนูพร้อมเสมอที่หนูจะเดินไปข้างหน้ากับเขา หนูทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆ จนถึงวันนี้ จะให้หนูทำต่อไป หนูก็ยังยินดีที่จะทำ เพราะหนูก็ยังรักเขาเหมือนเดิม หนูไม่เคยไม่รักเขา ผู้หญิงคนหนึ่งถามว่าประสบการณ์น้อยก่อนที่จะมาแต่งงาน หนูไม่เถียง แต่ถามว่าหนูจะเอาประสบการณ์มาจากไหน ถึงจะเยอะพอที่จะแต่งงานได้ ในเมื่อคนเราแต่งงานแค่ครั้งเดียว
อืม
ขอบคุณคนรอบข้างมากเลยค่ะที่เข้าใจ
อืม
แล้วก็ไม่ซ้ำเติม เพราะอย่างที่หนูบอกว่า คนที่คิดสั้น ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะฟื้นขึ้นมาอีก
เขาขอคำสัญญาไหมโมว่าขออย่าให้โมทำ
ใครคะ
เขาขอคำสัญญาไหมว่ารอบข้างว่าอย่าให้โมฆ่าตัวตายอีกอย่าคิดสั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้าง คนรอบข้างก็ต้องพูดอยู่แล้วค่ะว่าขออย่าให้หนูทำแบบนี้อีก แต่ว่าไม่ต้องถึงกับคนรอบข้างตัวหนูเอง หนูก็จะพยายามประคับประคองอาการของหนูไม่ให้หนูอ่อนแอจนเกินไป แล้วก็ตัวหนูเองไม่เคย ถ้าหนูอยู่ในสภาวะปกติ ไม่มีความน้อยใจหรือว่าไม่ได้ถูกคำพูดที่รุนแรงอะไรเข้าหูหนูมา จากคนที่หนูรักมากๆ รักมากที่สุดจนตายแทนได้อย่างที่หนูเคยบอกไปในรายการหลายครั้ง ถ้าหนูไม่มีเรื่องกระทบกระเทือนใจจากสิ่งที่เป็นหัวใจของหนูจริงๆ หนูจะไม่มีทางทำแบบนี้ จนวันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยปรากฏอยู่บนโลกโซเชียลหรือว่าในรายการต่างๆที่หนูเคยให้คำสัญญาไป หนูยังทำจนถึงทุกวันนี้ แล้วหนูก็ยังทำมันตลอดไป ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือใครจะเป็นยังไงก็ตาม แต่หนูได้เลือกแล้ว หนูได้ตัดสินใจในสิ่งที่หนูทำลงไปแล้ว หนูไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่หนูได้ตัดสินใจแล้วลงไป แล้วหนูก็จะรักษาสัญญานั้นตลอดไป
โมจ๋าที่ข้อมือเป็นอะไรคะ
ที่ข้อมืออะค่ะ
ข้อมือก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวเช่นกันค่ะ หลังจากที่หนูทานยาเข้าไปแล้ว หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรแล้วต่อจากนั้น แต่ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ายังช่วยชีวิตหนู
เป็นแผลลึกไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นแผลลึกไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ หนูไม่ได้เปิดดูเลย ตั้งแต่คุณหมอทำแผลให้หนูก็ไม่ได้เปิดดู
แผลลึกขนาดไหนคะคุณหมอ
แผลนี่นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ไม่ลึกอะครับนะเป็นตื้นๆนะครับ
เย็บกี่เข็มคะ
ครับ
การเย็บไหมคะ
ตอนได้แต่ทำแผลครับ
คือเป็นการกรีดตรงเส้นเลือดปะคะ
ครับ ก็ที่บริเวณข้อมือครับ
เป็นแบบรอยถลอกใช่ไหมคะ
ฮะรอยของมีคมครับครับ ตื้นๆครับ
รอยเดียวเหรอคะ
ครับ
ไม่ต้องเย็บใช่ไหมคะ
ครับได้ได้ทำแผลครับ
โมจ๊ะคือตอนนี้โมเล่นแต่ ไอ จี อย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าในโซเชียลอย่างเช่น Facebook หรือว่า Twitter ก็จะมีข่าวของโม ใน ไอ จี โมโมเล่นแต่ ไอ จี ของโมอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ตอนนี้หนูขอบอกเลยนะคะ เพราะว่าเดือดร้อนกันไปถึงผู้จัดการหนูถึงเอ่อเพื่อนหนูหลาย ๆ คนที่ปลอม Facebook ปลอม ไอ จี ออกมากันเยอะมาก ๆ หนูเล่น ไอ จี แค่อย่างเดียว หนูไม่เคยเล่น Facebook เคยเล่น Facebook เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ตอนนี้หนูไม่มี Facebook แล้วก็หนูเล่น ไอ จี อย่างเดียว ไอ จี ที่หนูเล่นเป็น ไอ จี private กับ ไอ จี ที่เขียนว่า Melody for Fan เท่านั้นค่ะ ซึ่งไม่มีการอัปเดตอะไรมาหลายวันมากแล้วค่ะ
แสดงว่า Facebook ที่บอกว่าผู้จัดการมาโพสต์
ปลอมค่ะ
ปลอมใช่ไหม
ปลอมค่ะ
คุณพ่อมีการ
หลังจากให้กำลังใจอะไรไหม
อ่าต่อต่อไอจีของไออะค่ะ
นั่นคือตอนนั้นโมมีสติแล้วใช่ไหมครับหรือว่า
ไอ้ไหนคะ
โมมีนาโมมีนาที่ใส่รูปหัวใจ
ที่เป็นรูปหัวใจ
อ๋อใช่ค่ะ
อันนั้นคือตัวโมเอง
ใช่ค่ะ
ที่ตอบพี่ฟองเบียร์ก็เป็นตัวโมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของของพี่อ้วนด้วย
ใช่ค่ะ
โมคิดว่าชีวิตเราพังแล้วค่ะ
ก็อย่างที่ได้อธิบายไปอะค่ะ
โมจ๋าโมอยากที่จะอธิบายให้คนเข้าใจ
เหตุการณ์นี้ยังไงบ้างแล้ววิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบอะค่ะ เราอยากอธิบายไหมว่ามันทำไม คนเขาอาจจะ
คือในส่วนให้กำลังใจก็มีแต่ในส่วนที่รู้สึกว่าไม่น่าจะขนาดนี้ตรงนี้โมอยากอธิบายยังไงบ้างด้วยตัวความเป็นตัวโม
สำหรับตัวหนูก็เอ่อหนูก็ต้องยอมรับความจริงในทั้งสองด้าน ด้านที่ให้กำลังใจหนูก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ แต่ว่าในส่วนของคนที่ไม่ให้กำลังใจ คนที่เหยียบย่ำซ้ำเติมเอ่ออันนี้อันอันนี้หนูพอทราบอยู่แล้วอะค่ะว่า หนูเคยคบอยู่กับใคร แล้วเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตาม หนูก็จะมีด้านลบออกมาเสมอ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คิดว่าถ้าเกิดไม่เกิดกับตัวก็คงไม่รู้ใครที่ไม่เป็นโรคนี้ก็คงจะไม่รู้ว่าคนที่มันอ่อนแอมากๆ แต่พยายามที่จะเข้มแข็งอยู่ได้บนโลกใบนี้ทุกวันทุกวัน มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคำด่าหรือคำสมน้ำหน้าหรือคำเหยียบย่ำอะไรก็ตามหนูยอมรับไว้ทั้งหมดค่ะหนูไม่ไม่โทษใครให้อภัยทั้งหมดรวมถึงคนที่บางคนที่ต่อว่าโตโน่อย่าไปต่อว่าโตโน่เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา ถ้าหนูแข็งแรงพอมันก็คงไม่มีวันนี้แต่ว่าโน่มีความฝันที่โน่อยากจะทำอีกหลายอย่างคนที่ให้กำลังใจหนูก็ขอให้ให้กำลังใจโน่ด้วยยังไงเขาก็เป็นคนที่หนูรัก มากมากรักมากคนหนึ่งเพราะฉะนั้นหนูก็อยากให้สนับสนุนเขา ให้เขาได้มีที่ยืนต่อไป สำหรับคนที่ว่าหนูก็ หนูโอเคค่ะหนูมีวิธีการที่จะ ไม่เสพสิ่งเหล่านั้นด้วยการโอเคก็เราเราก็อย่าไปอ่านมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แตงโมคะมีบางกระแสที่บอกว่าเราเป็นคนที่ให้โตโน่ออกไปเองมากกว่า
เอ่อ โน่โดดโน่เดินออกไปโดยมีสาเหตุที่โน่ไม่พอใจหนูเรื่องนั้นหนูมีส่วนผิดค่ะแต่ว่า หนูไม่ไม่ขอลงลึกในรายละเอียด เอ่อ อย่างที่บอกค่ะชีวิตคู่ถ้าเราจะแพ้เราก็แพ้ด้วยกันทั้งคู่ถ้าเราจะผิดผิดมากผิดน้อยมันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ซึ่งหนูก็ยอมรับว่าคู่หนูก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเหนือคู่อื่นๆมันมีเรื่องที่ไม่ดีหลายอย่างเรื่องที่เราไม่เข้าใจกันหลายอย่างแต่คนที่เดินออกไป เป็นโน่ที่เดินออกไป
ตอนนี้รู้สึกเสียใจไหมคะกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปตั้งแต่ครั้งแรก
ยังไงนะคะ
รู้สึกเสียใจกับการที่แบบตัดสินใจเลือกคบโตโน่แล้วก็แต่งงานกัน
ไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่สุด ไม่เคยรู้สึกเสียใจรู้สึกดีใจภูมิใจมากที่สุด อย่างที่เคยพูดว่าพระเจ้าส่งของขวัญชิ้นนี้มาทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น ไม่งั้นหนูคงไม่มีชื่อเขาอยู่บนเรือนร่างของหนูใช่ไหมคะ